นี่ตอนนี้กำลังลง ติดตั้งแอร์นี่ทีมงานช่างติดตั้งเองฮะนี่ ได้แต่มาจากไหนนี่ เช็คครับ นี่ตอนนี้ลองก่อนครับเดี๋ยวสักครู่นี้ติดตั้งด้านบนเลยขึ้นไปดูมาได้ เช็คเสียงก่อนท่านี้สักครู่ เดี๋ยวจะลองฟังสามชาติแซ่บๆเห็นได้ยินแต่ของช่างเอี่ยวลองดูวันนี้ มีรถปูน KC Bus Thailand
ปรับเองเลยบ่ โอ้จูนเองเลย
นี่ไม่ต้องเข้าร้านมาจูนเองเลยฮะ นี่ฮะเรามาจูนที่โล่งที่ไม่มีหมู่บ้านครับนี่อยู่ไกลจากหมู่บ้านครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวนเสียง อยู่ในป่าในดงเลยครับนี่ กำลังปรับแต่ง เสียงก่อนครับตอนนี้ เอาเองเลยแต่งเองขับเอง เฮีย ลั่นทุ่งเหมือนกันครับนี่ <laughs> ทีมงานชมนะครับแต่พูดชัดไม่ได้ฮะ ทีมงาน KC Bus Thailand ครับเดนอีสานใต้ว่านี่อะไรสติ๊กเกอร์เยอะเลย ปูนซิ่งหนุ่มเสาะกราวครับนี่ปูนซิ่งหนุ่มเสาะกราวนี่ฮะโอ้โห แต่งแต่เองเลยฮะนี่ไม่รู้สั่งมาจากที่ใด <laughs> ยังได้ จะจัดสามชายฟังแล้วนี่เดี๋ยวถอยหน่อย <laughs> เพราะว่าน่าจะลั่นน่าดู
พาไปดูข้างในเนาะไปดูคน
แก้วครับ
จังหวะเขา
ดูคนดีก่อน ดูจังหวะ
ไหนกดทางไหนเลยเนี่ย
ขอดูสเต็ป
ไหนกดเลย
เหมือนกันนะ
กดเลย
ขอบคุณครับ อันนี้มีกี่จังหวะนี่แตรเนี่ย้เขาดีดกี่จังหวะ <laughs> เขาตีกี่จังหวะ
โอ โอ้ยออกข้างเลยเนาะ
โอ้
นี่ครับนี
นี่ฮะ
่
ทีมงาน
โอ้ยซื้อเป็นตะยานเนอะ แต่มือคมชม
<laughs> หาเองครับนี่ทีมงานนี่
โอ้ทีมงานนี่ครับเนี่ย
เนี่ยดูฮะนี่
แปลเองเลยครับเนี่ย
ใครสนใจสติ๊กเกอร์ค้นหาเลยครับทีมงานนี้เลยครับ อ่านออกเสียงไม่ได้ <laughs> สุดยอดคันรถก็แต่งสวยค่ะนี่ปูนซิ่ง
งามเนาะ
ปูนซิ่ง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเพลงเพราะๆ โอ้ แล้วครับนี่เดี๋ยวไปดู เรียบร้อยสวยงาม โอเคฮะ
คือแล้ว
คือ
ดูแต่เสือเราก็สุดยอดแล้ว
<laughs> ยอดฮะนี่
นี่เสือเราทีมงานเราครับเนี่ยโอ้ยจะโดยคนโต
ทีมงาน เผื่อมี
นะครับ
ใครสนใจเสื้อนี่ฮะทีมงาน
ขอบคุณมากครับ เห็นพอดีเลยกำลังมาล่องแต่พอดีครับ
จะดูโฮม ชนะวัน
มีชนะวันครับผม Che Chef แล้วก็ธุรกิจมา3คนมอเตอร์ไซค์มานะ โอเคครับ
ครับ ฟังท่อนะฮะ นี่ฮะท่อ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ฮะสุดยอดเลย
เอาขี่รถไหนมา
นี่ฮะ
ไม่ค่อยได้ลงนะมาเขาที่โตมาถ่าย
เบิ้ลตัดหน่อยครับเบิ้ลตัดหน่อย เดี๋ยวก่อนกลับเบิ้ลตัดเบิ้ลตัด นี่ฮะก่อนกลับปูนซิ่งฮะนี่ครับ โอ้ แก้วครับแก้วขอบคุณครับ นี่ฮะขนาดรถปูนยัง ไปแล้วฮะ